สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน เพิ่มผู้ติดตามนะครับให้ครบ หนึ่งพัน คนนะครับ ใน TikTok นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนนะครับ นะครับแล้วจะทำยังไงนะครับให้มีผู้ติดตามนะครับโดยที่ไม่ต้องลงคลิปนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ผ่านนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอน จะบอกวิธีนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้พี่ๆนะครับเข้ามาที่ TikTok นะครับเข้ามาที่ TikTok นะครับ กดเข้ามาที่ TikTok นะครับให้มาที่ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะรูปคนนะครับนี่จิ้มเข้ามา จิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับนี่อันนี้ผมจะเอามา สาธิตให้ดูนะครับ นี่ นะครับผู้ติดตามของผมมีอยู่ยี่สิบนะครับ อยากเพิ่มผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนทำยังไงนะครับให้พี่มาที่ นี่นะครับรูปรูปคนนี้นะครับเนี่ยนี่นะรูปคนนี้นะครับเนี่ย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  จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ปั้งเข้าไปจิ้มเข้าไปเลย โอ้ยเข้าผิดเดี๋ยวเอาใหม่ โทรศัพท์มันใหญ่นี่จิ้มเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่ นะครับจิ้มเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับหรือพี่ๆน้องๆนะครับให้มาทำการ กดติดตามนะครับกดติดตามเขาไว้นี่นี่นะครับนี่จิ้มไปเลยนะครับนี่จิ้มเข้าไปเลยนี่นะครับจิ้มจนกว่ามันจะแจ้งเตือนนะครับ นะครับจิ้มเข้าไปเลย นะครับ จิ้มไปอย่างนี้นะครับนี่เราไม่ต้องลงคลิปนะครับแค่ไปกดติดตามเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะมากดติดตามเรานะครับ นะครับมันกดได้ประมาณทุกๆห้านาทีนะครับห้านาทีก็ไปกดนะครับ กดจนมันขึ้นแจ้งเตือนนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะนี่จิ้มไปเลยนะครับ นี่ เราไม่ใช่คนดังนะครับ จะรอให้เขามาติดตามเราเขาไม่มาติดนะครับ เราต้องไปกดติดตามเขาก่อนนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเผื่อบางคนยังหาวิธีอยู่นะครับนี่กดไปเลย ครับอุ้ย นี่กดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับกดจนมันเตือนนะครับจนมันขึ้นแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ ปล่อยไปสักประมาณห้านาทีแล้วก็มากดอีกนะครับทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับหรือว่า ใครมีเวลาเยอะก็ทุกห้านาทีนะครับทุกห้านาทีก็ได้นะครับเนี่ยจิ้มเข้าไปเลย ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับพี่ๆจะมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ ในคราวเดียวนะครับโดยที่พี่ๆไม่ต้อง ไปทำคลิปนะครับ นะครับพอผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับพี่ๆอยากจะเป็นนายหน้า TikTok นะครับ นะครับเป็นนายหน้า TikTok นี่เลยหนังสือนะครับ หนังสือนี้นะครับเขาจะสอนตั้งแต่ ไม่มีความรู้นะครับ เขาก็จะสอนเรานะครับ เราสามารถมาดูหนังสือนะครับทำตามหนังสือได้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาให้ก่อนนะครับ เขาจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากเป็นนายหน้า TikTok นะครับ นะครับ อาจจะ ได้ไม่เยอะนะครับ ค่านายหน้า TikTok นะ มันก็อยู่ที่คนนะครับ อยู่ที่เราจะขายอะไรนะครับ ก็พอได้ค่าขนมนะครับ ได้ค่าขนมไปนะครับ ถึงไม่รวยก็พอค่าขนมนะครับ พอให้ลูกไปโรงเรียนได้นะครับ เป็นนายหน้า TikTok นะครับ นี่หนังสือนะครับ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาหน้านี่นะครับ เขาจะสอนเราหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่เขาจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ เนี่ยใครที่ไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้นี่ ดูจากหนังสือนะครับนี่หนังสือนี่เขาจะสอนแบบจับมือทำนะครับเนี่ยฮะ เขาสอนทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ พี่ๆทำตามหนังสือนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ถ้าพี่สนใจหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับ ให้พี่ๆไปเพิ่มผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน คนนะครับ เราไปกดติดตามเขาเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ผู้ติดตามเยอะเท่านั้นนะครับทำเหมือนผมผมบอกนะครับทำแบบนี้นะครับทำทุกวันทุกวันนะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ เวลาเราจะสมัครเป็นนายหน้า TikTok เราก็สั่งหนังสือไปนะครับ เล่มเดียวนะครับ เล่มเดียว เราก็สามารถทำนายหน้า TikTok ได้นะครับอ่า นะครับ จะขายได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะขายอะไรนะครับ สินค้าตัวไหนที่เขานิยมนะครับนี่เขาก็จะบอกหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับนี่เอาให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆนี่วิธีการไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะครับ มีหมดเลยครับบอกนะครับ ละเอียดมากนะครับอ่านะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดอยากเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ให้ครบ หนึ่งพัน คนนะครับ ในแบบไวๆนะครับทำที่เหมือนที่ผมบอกนะครับ ได้แน่นอนนะครับ นะครับ ก็ ขอสวัสดีนะครับ ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ